ก็คือการรบแบบพระเจ้าจักรพรรดิ รบแบบมีอาวุธแต่ไม่ฆ่าคน ใช้คุณธรรมนำหน้า อันนั้นแหละเขาจะรอด จะพาโลกให้เจริญรุ่งเรืองแต่ถ้าทำแบบอิสราเอลทำแบบรัสเซียทำแบบอะไร ทำแบบนี้เนี่ยประชาชนเจ้าของเลยเดือดร้อน เขาไม่ได้ว่าตรงนั้นคือโรงพยาบาลอย่ายิงเข้าไปนะเขาไม่ฟังหรอก มันก็ยิงลงไปในโรงพยาบาลเลยนะตรงนั้นโรงเรียนนะเขาก็ยิงลงไป ตรงนั้นที่ชุมชนนะเขาก็ยิงลงไปเมื่อมันแตกตูมตามขึ้นมาก็ตายนั่นแหละคือผู้นำที่ไม่รอบคอบ แล้วจะไปแสวงหาสงคราม ถ้าเราไม่มีอาวุธยุทโธปกรณ์เราต้องหามาให้มันมีให้เขาเห็นว่าเรามีอาวุธอยู่นะแต่เราไม่ไปเบียดเบียนเขา เขาเห็นเรามีเขาก็ไม่กล้า เราจะปลอดภัยจากสงคราม ทีนี้เวลาเขาจะมาอะไรเราก็พูดดีๆคุยเขาดีๆเราอยากเขาอยากได้อะไรเราก็เมตตาเขา มีอะไรก็ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน เนี่ยอย่างเงี้ย เราจะปลอดภัยไม่ใช่ว่าเราปลอดภัยประชาชนของคนไทยทุกคนนี้จะปลอดภัยถ้ามีธรรมนำหน้า ธรรมทหารอะไรพวกเนี้ย ต้องนำกันเพราะว่าโลกมันเราไว้ใจกันไม่ได้ เราจะไปไว้ใจเขาไม่ได้ เราต้องระวังตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เราจะไปหวังพึ่งต่างชาติคนนู้นคนนี้ไม่ได้เราก็ต้องหวังพึ่งตัวเองนี่แหละถ้าหากเราหวังพึ่งตัวเองได้แล้วนั่นแหละเราปลอดภัย ตนแลเป็นที่พึ่งของตนพระพุทธเจ้าสอนอย่างเนี้ย ไม่ฉะนั้นคุณธรรมนี่จะต้องออกหน้าตลอดออกหน้าเสมอเราโลกเรานี่จะขาดทหารขาดตำรวจขาดนี้ไม่ได้ มันทีนี้ธรรมะอย่างเนี้ย ก็ไม่เจื้อนจ้านกับเรื่องการเมืองพระจะไปเล่นการเมืองอะไรก็ไม่ได้ เพราะว่ามันคนละเรื่อง พระต้องมีหน้าที่สอนธรรมะที่พูดไปนี้ก็คือเรื่องของโลก เรื่องของโลกโลกเคยเป็นมาอย่างเนี้ย พระเจ้าจักรพรรดิครองโลกทำอย่างเนี้ย พระราชาปกครองโลกที่ทำพาลูกพาหลานอยู่สบายทำอย่างเนี้ยทำแบบที่อาตมาว่านี่แหละ ไม่ใช่ว่าเห็นเขามาเขาจะมาลบแล้ว อะไรมึงลุยอะไรไม่ได้ ต้องตั้งค่ายรับ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็บอกทหารเขาไปลุยเลยไม่ฉะนั้นเลือดทหารไม่ควรจะเสียแม้แต่กระทั่งหยดหนึ่งก็ไม่ควรเสีย บ้านเรานี่ไม่สมควรมีใครตายเพราะอาวุธ มันต้องรักษาชีวิตของคนให้ได้มากที่สุดจะต้องนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง ให้ได้มากที่สุดนั่นแหละดีที่สุด ไม่ใช่ว่าจะไปยิ่งใหญ่อะไรอย่างนั้นความยิ่งใหญ่ด้วยการฆ่าการแกง ไม่มีในโลก ในโลกนี้เคยมียิ่งใหญ่ก็คือพระเจ้าจักรพรรดิ พระเจ้าจักรพรรดิที่ครองโลกด้วยธรรม ไม่ได้ครองโลกด้วยอาวุธ ท่านจะไม่รังแกคนอื่นไม่เบียดเบียนคนอื่น อันนั้นถึงจะทำให้โลกนี้สงบได้ เอาละเนาะ รับพรทีนี้ยาวแล้ว อายะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต เอาอันนี้มาด้วย เอาตรงนี้มาด้วย